ขั้นตอนการผลิตลำไยนอกฤดูนั้นก็ไม่ยาก ประกอบด้วยขั้นตอนที่สำคัญคือ หนึ่ง ขั้นตอนการเตรียมต้น เป็นการตัดแต่งกิ่งและดูแลยอดใหม่ให้มีใบสมบูรณ์ ประกอบด้วย การตัดแต่งกิ่ง สามารถตัดแต่งกิ่งได้สองรูปทรง คือ ทรงเปิดกลางพุ่ม ทำโดยการตัดกิ่งกลางทรงพุ่มออก สองถึงสาม กิ่ง เพื่อให้แสงแดดส่องเข้าไปในทรงพุ่ม และยังช่วยชะลอความสูง จากนั้นตัดกิ่งรอบๆทรงพุ่มบางกิ่ง เพื่อให้แสงสามารถส่องเข้าไปได้บ้าง ส่วนรูปทรงที่สอง คือ ทรงฝาชีหงาย โดยการตัดกิ่งกลางพุ่มออกให้หมด เหลือกิ่งที่เจริญในแนวนอน หนึ่งถึงสอง ชั้น ความสูงภายหลังตัดแต่งสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร หลังจากนั้นจะเกิดกิ่งกระโดงเกิดขึ้น
ต้นใดที่มันอุกมันตันได้อะกะเพิ่นฮึสะตั้งกลางออกเนาะเขาก็ตัดแต่งกิ่งออกหมดอย่างนี้เขาก็เลาะออกหมดนี่นี่นะ เลาะออกหมดแล้วเหลือก็ก้านมันอ่ะ เอาคอไปนี่มันโล่งหมดหรอเป็นเรื่องอ่ะ ไปมาไหนหันหมดอ่ะตอนที่ผ่านมา บ่บ่เคยออกอย่างนี้สักสักสักปีนะ <laughs> มาปีนี้ปี ปีแรกก็ที่ออกหนักนะ ครับ
เรื่องแต่งกิ่งอย่างนี้ของอาจารย์ภวิน จะหน่วยนักกว่า คนงานขึ้นก็ประหยัด แค่ไม่ยิงก็เก็บได้ฮะ
แต่ไม่ได้ไม่ได้ไปสนใจเรื่องขบวนการทำเป็นต้นสูงต้นต่ำต้นเตี้ยอย่างนี้ฮะไม่ได้สนใจเรื่องตัดแต่งกิ่งใดๆฮะแต่มาสนใจระยะหลัง
ตอนแรกผมก็บ่กล้าตัดเหมือนกันแรกพอไปดูงานมาแล้วถึงตัด มั่นใจว่าเออมันได้ผลแล้วก็เริ่มตัดเลยครับ
ภายหลังการตัดแต่งกิ่งให้หมั่นสำรวจโรคและแมลง หากพบให้รีบป้องกันกำจัด เพื่อรักษาใบอ่อนไม่ให้ถูกทำลาย ขั้นตอนการเตรียมต้นอีกขั้นคือ การให้ปุ๋ยกับต้นลำไย ก่อนให้ปุ๋ยควรนำดินไปวิเคราะห์ธาตุอาหารเพื่อกำหนดสูตรปุ๋ย สิ่งควรปฏิบัติก็คือ ควรใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก อัตรา สิบถึงยี่สิบ กิโลกรัมต่อต้น ส่วนอัตราการให้ปุ๋ยเคมีกับต้นลำไยที่แตกใบแต่ละครั้งนั้น มีข้อแนะนำดังนี้ เช่น ถ้าส่งพุ่ม สี่ เมตร ควรใส่ปุ๋ย สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ อัตราขีดครึ่งต่อต้น ถ้าส่งพุ่ม เจ็ด เมตร ควรใส่ หก ขีดครึ่งต่อต้น ข้อสำคัญก็คือทุกครั้งที่มีการให้ปุ๋ยควรรดน้ำตามเสมอเพื่อให้ปุ๋ยละลายต้นลำไยก็จะสามารถดูดปุ๋ยขึ้นไปใช้ได้เร็วขึ้น สอง ขั้นตอนการบังคับให้ลำไยออกดอก เกษตรกรผู้ปลูกลำไยควรวางแผนการผลิตให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด ช่วงเวลาที่ตลาดต้องการสูง เช่น ช่วงตรุษจีน ดังนั้น ถ้าเราต้องการขายลำไยในช่วงดังกล่าว เกษตรกรต้องให้สารโพแทสเซียมคลอเรตในเดือนมิถุนายน เพื่อให้เก็บเกี่ยวในเดือนมกราคม ถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้น การชักนำให้ลำไยออกดอกมีขั้นตอนดังนี้ เลือกต้นลำไยที่มีความสมบูรณ์ผ่านการแตกใบอ่อนมาแล้วอย่างน้อยสองครั้ง การให้สารโพแทสเซียมคลอเรตควรให้เมื่อใบโตเต็มที่อายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า วัน วิธีการให้สารโพแทสเซียมคลอเรตที่นิยมปฏิบัติกันมีสองวิธีคือ ผสมน้ำราดหรือหว่านให้ทั่วทรงพุ่ม ควรหลีกเลี่ยงการให้สารระยะที่ฝนตกหนักหรือช่วงครึ้มฝน เพราะจะทำให้การออกดอกลดลง อัตราของสารโพแทสเซียมคลอเรตควรไม่น้อยหรือมากเกินไป เพราะจะทำให้การออกดอกลดลง อัตราที่เหมาะสมมีข้อแนะนำตามดังนี้ ถ้าทรงพุ่มขนาด สาม เมตร ควรใช้สารครึ่งขีดถึงขีดครึ่งต่อต้น ขนาด ห้า เมตร ใช้สารขีดครึ่งถึง สี่ ขีดต่อต้น ขนาดทรงพุ่ม สิบ เมตร ใช้สาร หก ขีดถึงกิโลครึ่งต่อต้น หลังให้สารควรรักษาความชื้นโดยการให้น้ำทุกๆห้าวัน แต่อย่าให้ดินแฉะ ภายหลังจากให้สารประมาณ สามถึงหก สัปดาห์ ต้นลำไยก็จะเริ่มแทงช่อดอก สาม ขั้นตอนการดูแลรักษาลำไยในระยะออกดอกติดผล การดูแลรักษาที่ดี นอกจากจะได้ผลผลิตที่มีคุณภาพแล้ว ยังเป็นการช่วยลดต้นทุนการผลิตอีกด้วย สิ่งควรทำก็คือ ให้น้ำอย่างสม่ำเสมอ สำรวจโรคและแมลงศัตรูที่สำคัญของลำไยในระยะออกดอกติดผล ได้แก่ ไรสี่ขา เพลี้ยไฟ แมลงค่อมทอง เพลี้ยหอย หากระบาดมากควรรีบป้องกันกำจัด กรณีที่ลำไยติดผลดกมากกว่า แปดสิบ ผลต่อช่อ ควรตัดบางส่วนออก โดยคงผลไว้ช่อละไม่เกิน หกสิบ ผล การให้ปุ๋ย ปัจจุบันนักวิจัยได้มีข้อแนะนำการให้ปุ๋ยตามปริมาณธาตุอาหารที่สูญเสียไปกับผลผลิต ดังแสดงในตาราง เช่น ถ้าให้ผลผลิตต้นละ ห้าสิบ กิโลกรัม ควรใส่ปุ๋ย สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ สี่ขีดครึ่งต่อต้น ถ้าผลผลิต สองร้อย กิโลกรัมต่อไร่ ควรใส่ปุ๋ย สิบห้า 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 สอง กิโลกรัมต่อต้น สี่ ขั้นตอนเก็บเกี่ยวผลผลิต เมื่อผิวของผลลำไยเรียบ เมล็ดลำไยมีสีดำ แสดงว่าผลลำไยแก่พร้อมเก็บเกี่ยว เกษตรกรจะใช้ผะองพาดบนต้นแล้วปีนเก็บ จากนั้นให้ลำเลียงผลผลิตเข้าในร่มเพื่อคัดเกรดและบรรจุตะกร้า แล้วนำผลผลิตส่งจำหน่ายตามจุดรับซื้อ
ตามกุเตียนี่ถ่ายในฤดูมันราคามันก็บ่ค่อยดีเนาะก็เลยเป็นผลให้ได้เงินน้อยสตางค์น้อยกันเนาะครับมันมันออกชุดนั้นมันนักอย่างในฤดูเนาะ เขาก็หันเพิ่นทำนอกฤดูนี่มัน ได้ราคาดีน้อยเนาะ เหมือนได้เงินนัก
คือทำทำนอกฤดูเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องเอาไปขายในโรงก็ได้เขาขายในสวนของเขาเลย และต่อรองราคากันได้ที่สวนเลย
ถ้าเป็นในฤดูนี้จะไม่ได้เงินเลย <laughs> ขาดทุนมาหลายครั้งแล้วครับ
ขายเหมาไป เป็นราคาประมาณสองแสน แปดฮะ
ดูแล้วทั้งสี่ขั้นตอนก็ไม่ยากใช่ไหมคะ หากเราตั้งใจจะทำจริงๆ ปัญหาราคาลำไยต่ำคงคลี่คลาย เพราะมีผลผลิตลำไยกระจายออกทั้งปี ปัญหาต่างๆที่มีคงดีขึ้น ถ้าทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ประสานงานช่วยเหลืออาทรกันและกัน รัฐช่วยเหลือด้านวิชาการความรู้และการประสานงานต่างๆ เกษตรกรวางแผนการผลิตให้ดี ผลิตอย่างมีคุณภาพ เอกชนใช้ระบบการตลาดที่เป็นธรรม หากทุกฝ่ายรู้จักรัก รู้จักให้ ไม่ใช่เพียงปัญหาลำไยจะหมดไป แต่เมืองไทยคงน่าอยู่อีกมากทีเดียว
รักที่มีแต่ให้โดยไม่ขอ รักจะก่อประโยชน์อันยิ่งใหญ่ ยิ่งให้เขาเรายิ่งสบายใจ หากไม่เคยให้ลองให้ดู ไม่เอาเปรียบจริงใจเสียสละ ยอมละความคิดเห็นแก่ได้ ยิ่งให้เขาเรายิ่งสบายใจ หากไม่เคยให้ลองให้ดู